สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆอีกแล้วนะครับผมนี่นะครับ วันนี้ก็ได้พามาอีกแล้วนะครับ ผมจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับใครปล่อยนะครับราคาถูกๆเนี่ยผมช้อนได้หมดเลยนะครับเหรียญละสามร้อยเหรียญละสองร้อย สองร้อยห้าสิบอย่างนี้นะฮะผมเก็บไว้หมดเลยนะ ปล่อยราคาไม่แพงผมก็เก็บนะครับ อันนี้ได้มา ห้าเหรียญนะ ห้ากล่องนะครับผม ต้องบอกว่าผมเก็บหมดเลยนะครับใครที่จะปล่อยในกลุ่มแบบไม่แพงนะครับ ห้าร้อยสามร้อยสองร้อยแล้วแต่เลขแล้วแต่เนื้อนะครับผม นี่ผมก็ได้มาอีก ห้ากล่องนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็เก็บเฉพาะงานเป็นงานวัดสร้างนะครับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม อันนี้เนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาจีวรนะครับผมเป็นอ่า ทรงรูปไข่ตัวนี้จะเป็นบล็อกบล็อกธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับทรงรูปไข่ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับผม นี่นะครับจะเป็นพัดยศแต่เดี๋ยวเราแกะออกจากซีลดูนะครับ นี่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เป็นพัดยศนะครับแล้วก็เป็นเนี่ยเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาจีวรนะครับผม จมูกสวยนะครับ นี่จะบล็อกธรรมดาเป็นบล็อกเรียบนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเหรียญต่อไปครับ เบาๆนะครับเบาๆเหมือนจะปีกอ๋อ นี่เนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพัดยศเหมือนกันนะครับ เนื้ออัลปาก้าอ่าเนื้อทองเหลืองนะครับหน้ากากทองแดงนะครับ นี่อัลปาก้านะครับ หน้ากากผิวรุ้งนะตัวนี้เป็นอ่า เหรียญทรงเสมานะครับ จมูกสวยนะครับผม โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ชอบนะครับอันนี้ชอบอันนี้ผมชอบมากนะครับเป็นซาตินเพียวเลยนะครับ เป็นเหรียญทรงรูปไข่ซาตินเพียวอันนี้ผมเป็นงานที่คนคนหาเยอะมากนะครับหาเก็บเยอะนะเป็นงานซาตินเพียวเลยนะครับไม่ลงยานะครับสวยมากเลยนะครับ ดูสิครับ จมูกร้อยนะครับผม นี่เป็นงานเพียวเลยนะครับ งานไม่ลงยานะครับสวยมากเลยนะครับ เห็นไหม ดูครับเหรียญ แตกต่างกันกับเหรียญ นี่เห็นไหมงานเพียวนี่สวยมากนะครับ บางคนอาจจะชอบงานเพียวนะครับ อย่างผมผมก็ชอบงานเพียวนะครับเนี่ย นี่สวยมากครับ สวยมาก โอ้นี่เบาหวิวอันนี้น่าจะเป็นปีกเครื่องบินนะครับ ปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์นะครับผม นี่ปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์นะครับ แต่ข้อดีของเหรียญนี้นะครับ นี่เลขนะครับผม เลขโค้ดเก้าสิบห้านะครับ ต้องบอกว่าเป็นเลขดีนะครับ เพราะว่าเหรียญสร้างเยอะนะครับ ถ้าเลขน้อยๆเนี่ยจะทำให้เหรียญมีราคาด้วยนะครับผม นี่นะครับ เหรียญผมก็เก็บนะครับ ใครปล่อยผมก็เก็บหมดนะครับผม ราคาไม่แรงผมก็เก็บเหรียญละสองร้อยเหรียญละร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับ เพราะว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย สร้างแค่วาระเดียวนะครับ สร้างน้อยนะครับ สร้างวาระเดียวแล้วก็ คือมันไม่ได้สร้างบ่อยๆนะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เหรียญเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ ผม นี่นะฮะต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ